สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไอมาพูดปะกับทุกคนนะคะ แล้วก็ สวัสดีอีกรอบหนึ่ง วันนี้มาพูดปะกับทุกคนนะคะ แล้วตาไอโกรธเลยพี่น้อง เมื่อคืนไอโทษเด้อ ไอถ่ายท้องเกือบจะ 20 เทื่อ บ่สำบาย บ่สบาย เหมือนอาหารเป็นพิษที่ไอกินอันนี้นะแม่ ตำตะไคร้ ก่อนอื่นนะคะ ไอขอขอบคุณพี่สมบูรณ์นะคะ พี่สมบูรณ์ขอเอ่ยชื่อหน่อยนะคะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่เคยเห็นตัวตนจริงๆนะคะ แต่ว่าเพิ่นเป็นคนหนึ่งที่เวลาที่เพิ่นสั่งอะไรอย่างเงี้ย เพิ่นจะ ถ้าสมมติเพิ่นสั่งของ 600 แบบเนี้ย เพิ่นสิโอนมาให้อาย 1,000 ถ้าเพิ่นสั่งของ 600 เพิ่นก็จะโอนมา 1,000 ถ้าเพิ่นสั่งของ 1,100 เพิ่นก็จะโอนมาแบบ 1,500 แบบนี้เนาะ ล่าสุดที่บอกแล้วว่าเพิ่นสั่งเห็ดเผาะกับอาย 1,500 บาทเนาะ ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่อายมีปัญหากับขนส่งเนาะ แล้วก็จังหวัดที่เขายกเลิกที่บริษัทนิ่มไม่ได้เข้าไปส่ง อาจจะเป็นจังหวัดนครพนมกับอุดรนะคะ แล้วทีนี้น่ะ เพิ่นก็สั่งให้ลงอุดรก็ได้ คือเพิ่นเป็นคนหนึ่งที่ง่ายๆนะทุกคน แล้วทีนี้เนาะ ง่ายในทุกๆอย่างเลยแหละ จนอายรู้สึกว่าอายเกรงใจ แล้วเพิ่นเลยโอนมาให้อายน่ะ 1,500 บาทนะคะ แล้วทีนี้น่ะ อายเลยบอกกับเพิ่นว่ามันบ่มีขนส่งเข้าไปแบบนี้นะ อายจะโอนเงินตังคืนให้นะ อายก็เกรงใจอะนะทุกคน มันสิได้บ่เนี่ย อายก็เกรงใจเพิ่นอย่างประมาณนี้นะ เพิ่นก็บอกว่าน้องอายไม่ต้องโอนคืนหรอก เอาไว้อย่างนั้นแหละ แบบนี้นะ แล้วอายก็บอกกับเพิ่นว่า ถ้าแบบว่าเพิ่นอยากกินหยังให้บอกอายเด้อ อายสิไปหามาให้เพิ่นประมาณนี้ แล้วเพิ่นก็อยากกินหอยหอมเนาะ แล้วก็หอยหอมก็ช่วงนั้นก็ ถ้ามันออกมันก็จะมีอยู่ตลาดบายพาส แต่อายก็ไม่รู้ว่าหอยหอมอะมาจากไสแบบนี้นะ อายก็ไม่ได้เข้าไปเมืองสักที พักหลังๆพี่น้องก็สิเห็นอยู่ แล้วพอทีนี้น่ะ เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าให้อายโอนคืนจักเทื่อนะคะ แล้วทีนี้เพิ่นเลยบอกว่า น้องอาย พี่อยากกินหน่อไม้บง หาหน่อไม้บงให้พี่ได้ไหม อย่างประมาณนี้นะ อายก็เลยไปเมื่อวานนี้นะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากได้หนึ่งกระสอบนะคะ อายก็เลยไปเมื่อวานนี้ ก็เลยได้มาประมาณนี้นะคะ แล้วเพิ่นก็เลยบอกกับอายว่า ขอบัญชีหน่อยพี่จะโอนให้ แล้วอายก็เลยบอกกับเพิ่นว่า อายนะยังติดหนี้เพิ่นอยู่ประมาณ 1,500 นะคะ เดี๋ยวอายจะส่งไปให้อย่างแบบนี้ว่าง่ายเงิน หน่อไม้ส่ำนี้อะ 1,500นี่มันก็เกินไปแล้วพี่น้องมันบ่มีไผขายได้ดอก1,500นะแต่ด้วยความที่อายคิดว่าเพิ่นอาจสิถืกชะตาอายฮักอายที่อายขยันอย่างประมาณนี้นะ ไม่เพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเหมือนแบบว่าบัญชีที่เพิ่นเคยโอนให้อายนะมันบ่อยู่แล้วถ้ามันอยู่นะเพิ่นก็สิโอนให้อายเลยอย่างประมาณนี้นะ อายเลยบอกว่าไม่เป็นไรอายเกรงใจเพิ่นงั้นก็เอาบัญชีไว้ให้พี่อีกครั้งได้ไหมพี่จะได้โอนค่าส่งให้พี่เกรงใจอายก็เลยบอกว่าพี่คะ ขอเป็นรอบต่อไปได้ไหมอย่างแบบนี้นะคืออายก็ อันนี้คืออายไปล้างน้ำมาเนาะบางอันก็จะอาจจะมีแบบช้ำน้ำหน่อยนะคะให้พี่ตัดออกไปนะให้พี่ตัดออกไปนะคะแต่ว่ามันไม่ได้เน่ามันแค่ช้ำน้ำนะคะ นั่นแหละเพิ่นเลยบอกว่างั้นพี่ขอโอนค่าส่งได้ไหม อายเกรงใจอายก็เลยบอกว่าพี่คะขอเป็นครั้งต่อไปได้ไหมอย่างประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวไปเอามีดก็เด้อ ไปล้างน้ำแล้วก็ฝนตกพร้อมเนาะมันก็อาจจะช้ำน้ำนะคะแต่ว่ามันไม่ได้เน่านะคะแนะนำให้พี่ตัดออกเนาะแล้วที่นี่เนาะว่าหอได้แล้ว พอ นั่นแหละค่ะอายก็เลยคิดว่า ความขยันของอายในบางเทื่อเพิ่นก็ เห็นใจอะนะ นะคะแล้วก็ป้ารัชนีคนนึงนะคะคือแบบว่าเพิ่นจะ สั่งอะไร เพิ่นจะไม่เคยแบบว่าให้แบบเป๊ะๆนะคะแล้วก็อุดหนุนอายตลอดแล้วก็พี่สมคิดอีกคนนึงนะคะ ตั้งแต่หอยเลื่อยพุ่นเนาะเหมือนแบบว่าบริษัทเขาส่งผิดไปให้เรานะคะแล้ววันนี้เราบอกว่าจังไดอายก็สิโอนเงินคืนให้เราบอกว่าจังได ไม่เป็นไรหรอกน้องอายถือซะว่าเขาไม่อยากให้พี่ทำบาปอายขอบคุณมากๆเลยนะที่อายเนี่ยเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะคะทุกคนอายรู้สึกว่าอายโชคดีนะเป็นอย่างประมาณนี้นะอายขอบคุณนะคะพี่สมบูรณ์เพิ่นบ่เคยเห็นอายเลยนะคะเพิ่นเลยบอกว่าถ้าวันไหนพี่ไปสกลอ่ะเราไปหา เห็ดด้วยกันเนาะอย่างประมาณนี้นะทุกคนอายนะอยากพาพี่น้องไปได้พาอยากมาหานะอายอยากพาไปหมดแต่ด้วยความที่ บ้านอายนะพี่น้องก็เห็นอยู่เห็ดอ่ะ เทื่อละดอกสองดอกมันบ่ได้แบบ มีหลายคือบ้านเขาแบบนี้นะทุกคนจ้ะ นั่นแหละอายก็เลยมาเล่าสู่กันฟังว่าอย่างน้อยคือ ความขยันของอายเนี่ย มันก็มีคนเห็นนะแบบนี้นะทุกคนนั่นแหละค่ะแล้ววันนี้ พี่น้องก็เห็นว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอายก็ขยันขึ้นแบบเยอะกว่าเดิมเยอะเลยอายก็ว่าจังนั้น อันนี้ไงYouTube แบบพี่น้องก็เห็นว่าอายจะลง บางแต่ละมื้อนี่3คลิป4คลิปนะคะ แล้วเดือนนี้เนาะเว้าสู่กันฟังนะทุกคนอย่าเว้าให้อายเด้อบางคน ที่บ่เข้าใจก็ผ่านเนาะเว้าสำหรับคนที่เพิ่นฮักและก็แพงในตัวตนของอายนะเพราะว่าอายก็บ่ได้มีหยังปิดบังพี่น้องอยู่แล้วนะ แล้วก็เรื่องที่แบบว่าสิกลับไปหาพ่อใหญ่นี่อายขอเวลาเดี๋ยวอายสิเว้าให้ฟังคลิปต่อไปว่าเหตุผลของอายทำไมถึงยังไม่กลับไปอย่างแบบนี้เนาะแต่วันนี้คืออายจะมาพูดความแบบว่า ดีใจที่แบบมีคนฮักอายแล้วก็พี่คนนึงนะคะเป็นพี่เปิ้ลนะคะพี่เปิ้ลเนี่ยเขาจะเป็นคนหนึ่งที่ มักโอนเงินให้อายแล้วเพิ่นก็สิบอกให้อายนะน้องอายซื้อนั้นให้ครอบครัวกินนะซื้อนี่ให้ครอบครัวกินนะอย่างประมาณนี้นะอายขอบคุณมากๆที่ สิ่งที่อายทำไปอ่ะทุกคนเห็นนะคะ ทุกคนเห็นถึงบางคนแบบว่าเพิ่นอาจสิบ่ค่อยมักอายก็ไม่เป็นไรนะคะ นะคะ บางคนแบบว่าอาจจะ ไม่ชอบอายก็ ไม่เป็นไรเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า ก็แค่1วันพรุ่งนี้ก็ถึงนะคะ เพราะว่าชีวิตของคนเราอ่ะมันต้องมีคนเกลียดแล้วก็คนรักนะคะทุกคนแต่ว่าอายก็จะบอกว่าอายก็มีคนรักอายเยอะนะแต่บางครั้งนะอายน่ะ ไม่ค่อยจะ ออกสื่อสักเท่าไหร่ด้วยความที่เพิ่นก็บ่ได้ให้อายออกสื่อดอกอันนี้อายก็ขออนุญาตเนาะนะคะด้วยความที่อายก็ดีใจที่แบบว่า คือแบบ มีคนฮักคนแพงอายนะพี่น้องอีหลีได้อายยังบ่น่าเชื่อเลยวันนี้ก็มีออเดอร์นี้ด้วยนะ เข้าพรรษารอบสุดท้ายแล้วนะคะเพราะว่าไม่ส่งแล้วนะคะเพราะว่ามัน เอาไว้มันเจริญเติบโตในปีหน้าเนาะแล้วค่อย ว่ากันใหม่นะคะปีนี้พอก่อนนะคะเดี๋ยวจะขายอะไรเดี๋ยวจะว่ากันอีกครั้งหนึ่งอาจจะส่งเป็นกล่องนี้ให้นะคะมันจะแข็งแรงเพราะว่ากล่อง ที่ส่งอันนั้นนะมันไม่ค่อยแข็งแรงปานใด ส่งแบบนี้เลย ไอ้ว่ายังบ่จบเนาะ ความขยันของเจ้าของยังว่าบ่จบเลยเดี๋ยว นี่ค่ะเสร็จแล้ว แล้วก็เขียนชื่อแล้วก็ติดลงไปเลยเนาะ แล้วก็ความขยันของอายเดือนที่แล้วเนาะพี่น้องก็เขียนว่าอายก็จะลงคลิปบ่อยๆบ่อยกว่าปกตินะด้วยความที่ยอดวิวมันตกเนาะถ้าถามว่าไอท้อบอกระท้อเนาะจากที่แบบว่าคนได้ยอดวิวเป็นหมื่นนะวันหนึ่งอ่ะบางครั้งก็บางคลิปไม่ถึงพันด้วยซ้ำไปแต่ว่าก็ทำไปเพราะอะไรเพราะมันเป็นหน้าที่ของเจ้าของความขยันของอายนะเดือนนี้ก็เลยทำให้อายน่ะได้เงิน YouTube นะคะเดือนก่อนมันหมื่นกว่าเนาะ 17,000 18,000 เหมือนบ่เดือนนี้ก็เลยได้ 20,000 กว่านะคะทุกคน 20,000 นิดๆก็โอเคนะคะก็ขายของไปด้วยนะคะแล้วก็ได้เงินจาก YouTube แล้วก็เงินเก็บห้องเช่านี่ไม่ต้องว่าฮอดนะคะเพราะว่าไอ้บ่เคยเอามาใช้อยู่แล้วถ้าจะเอามาใช้คือเอามาใช้มันต่อมันนะก็คือถ้าสมมติว่าซื้อแอร์ก็สิเอาเงินตัวนั้นนะ มาใช้นะคะหรือว่าถ้าสมมติว่า ทาสีใหม่ ซื้อกล้องวงจรปิดอย่างนี้ไอก็จะเอาเงินตัวนั้นมาใช้แต่ว่าโดยส่วนมากแล้วไอนะจะไม่ค่อยเอาเงินตัวนั้นออกมาใช้เลยเพราะว่าไอคิดซะว่ามันไม่ใช่ธุรกิจของไอนะทุกคนแต่ถ้าสมมติว่าไอคิดว่าไอมีเงินตัวนั้นอะ คนเรามันก็ต้องอยากใช้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่า เขาก็ต้องคิดว่าเขามีเงินส่วนนั้นอย่างประมาณนี้นะเขาก็ อยาก อยากเอามาใช้แบบนี้นะ แต่ว่าอายนะก็เลยบ่ได้คิดตัวนั้นนะคะ ก็เลยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดก็ยอมรับว่าเหนื่อยกว่าเดิมนะคะ เหนื่อยกว่าเดิมนะคะ แต่ก็สู้ไปนะคะ สู้ไป เพราะว่าเฮาก็ต้องยืนด้วยลำแข้งของเจ้าของ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว คนเฮาอ่ะมันก็ต้องอยู่คนเดียว มันบ่มีอีหยัง forever นะ มันบ่มีหยังตลอดไปนะคะ เราก็ต้องทำยังไง ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆถึงวันหนึ่งแบบเรารู้สึกว่า คือเมื่อยแท้มันก็มีบ้างนะ แต่ว่าเออไม่เป็นไรเราก็สู้ต่อไปแบบนี้นะ นั่นแหละค่ะไอก็เลยมาพูดให้พี่น้องฟังว่า รายได้เดือนนี้ไอได้ประมาณนี้ไอก็ดีใจแล้วก็ขายของแล้วก็อย่างน้อยก็คือ มีผู้ใหญ่ใจดีที่ยังแบบเห็นอายแบบนี้นะบางเทื่อเพิ่นก็แบบเออน้องอายไปกินหมูกระทะกับพี่น้องนะอย่างแบบนี้ แต่บางครั้งน่ะที่อายบ่ได้ถ่ายหยังคืออายเคยบอกแล้วว่า ที่อายบ่ค่อยได้ถ่ายกับพี่น้องแบบนี้หนึ่งคือบางเทื่อเขาอยากกินเนาะบางคนเขาก็ต้องการความเป็นส่วนตัวอย่างนอกจากเพิ่นบอกว่าเออไปกินข้าวแล้วทำคลิปกับพี่น้องให้พี่ดูหน่อยนะอย่างแบบนี้ไอก็จะทำแต่เพิ่นบอกว่าเออถ้าสมมติเพิ่นบอกว่าเออเอาอันนี้ไปกินข้าวไปกินหมูกระทะแบบนี้ไอก็จะไม่ได้ทำนะคะหรือบางเทื่อแบบว่าไอกินปลาแซลมอนแบบนี้ด้วยความที่คนที่เบิ่งไอหรือนะสิรู้ว่าไอนะเป็นคนที่ชอบกินปลาแซลมอนแบบมากที่สุดนะแต่ด้วยความที่แบบว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนาะณปัจจุบันไอก็ลดรายจ่ายตัวนั้นมาจ่ายตัวนี้ แต่เมื่อวานเนี่ยไอก็เลยจัดไปนะคะเพราะว่าไอก็คิดว่าเออเงินเดือนออกแล้วแบบนี้ไอก็เลยจัดมา3ต้อนนะ1,100นะคะ เพราะว่าโดยครอบครัวของพวกไอน่ะเวลาที่กินอะไรอร่อยๆอย่างเงี้ยมันจะคิดถึงครอบครัวนะทุกคน มันจะคิดถึงพ่อแม่พี่น้องไหมถ้าซื้อแค่คู่เดียวอะมันก็ได้อะนะเพราะว่าพ่อแม่อายนะบ่ได้เว้าอย่างอยู่แล้ว ซื้อให้บ่ซื้อให้เพิ่นก็บ่เว้าอย่างอยู่แล้ว เพราะว่าเพิ่นรู้อยู่แล้วว่าเป็นเนื้องานของเราเหมือนแบบว่าบางคนแบบว่า เวลากินของอร่อยนี่ไม่เห็นกินกับพ่อแม่เลยอย่างแบบนี้ไอจะบอกว่าเวลาที่ไอกินทุเรียน กินปลาแซลมอน หรือกินอะไรที่แพงๆน่ะไอกินคนเดียวก็จริง แต่ไอไม่เคยซื้อคนเดียวนะ ซื้อให้คนเดียวนะคะ คือไอซื้อให้กับครอบครัวนะคะ แต่อาจจะไม่เคยเห็นไอกินกับครอบครัวด้วยความที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ แต่ว่าไอแบ่งปันแน่นอนนะคะ บางคนก็สีสัมผัสได้อยู่แล้วว่าไอนิสัยเป็นคนอย่างไรไอไม่เห็นแก่ตัวแน่นอนนะคะ เหมือนแต่ก่อนแบบว่าเออบ่เห็นไอแบบไปเอิ้นน้องโบมากินอย่างนี้นะบางเทื่อน้องโบเพิ่นก็ติดธุระของเพิ่นอีหยังแบบนี้นะบางเทื่อเพิ่นกินพี่น้องก็เห็นว่าเพิ่นก็สิเข้าแต่แขนเฮาสิบังคับเหรอมาแม่มาแม่มานั่งอยู่ข้างๆนี่มันก็ไม่ใช่เนาะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของคนคนนั้นเราจะมาบังคับเขาก็ไม่ได้นั่นแหละทุกคนนะไอก็สิเป็นเมื่อยๆเนี่ยเด้อจ้ะเพราะว่าท้องเสียเมื่อคืนนี้จักก็กินตำตะไคร้หรือว่าไอห่อลาบไก่ไปกินอยู่ป่ามื้อนั้นนะเมื่อที่ไอไปหาหน่อไม้นะแล้วทีนี้นะห่อแต่ลาบไก่แล้วมันหิวข้าวเนาะหูแล้วแหละว่ามันมีกลิ่นอะนะแต่ก็อดกินเพราะว่าหิวข้าวท้องเสียพี่น้องอย่าหาเฮ็ดเด้อขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องหลายๆเด้อเดี๋ยวขออนุญาตไปส่งของวันนี้ก็มี3กล่องก็เป็นดอกข้าวมันสา2แล้วก็เป็นหน่อไม้ขอบคุณพี่สมบูรณ์แล้วก็ขอบคุณป้ารัชนี แล้วก็ขอบคุณทุกคนพี่สมคิดแล้วก็น้องวิว พี่วันและทุกๆคนที่ให้กำลังใจอายนะคะและกำลังใจเล็กๆน้อยๆแล้วก็โอนเงินมาให้อายเฮ็ดนั่นเฮ็ดขอบคุณมากๆนะคะทุกคนจ้ะขอบคุณจากใจจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย